Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอา replay จากทางบ้านมาฝากกันนะฮะ ในคลิปนี้นี่ส่งมาโดยคุณเคนะครับ คุณเคนี่มาในรถ IS นะครับ Tier 7 Heavy Tank ของโซเวียตนะฮะในเกมนี้นี่เป็น top ห้องด้วยนะครับ เป็น top ห้องด้วย ก็ มีจอนกันด้วยนะ ข้างละ 3 คันนะครับ ก็คุณเคก็เพิ่งจะส่งให้ผมมาได้ วันหนึ่งนะวันสองวันนี่เอง พอดีว่าผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรลงด้วยนะ <laughs> แล้วผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะ เราก็มาดูด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นแต่ผลนะว่าได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ ก็มาดูด้วยกันนะ คุณเคก็ เข้ามาในเมืองนะครับ คนเดียวเลย IS นี่ตอนนี้โหลดอยู่ 10.15 วินาทีนะครับ ก็ ถือว่า นานพอสมควรนะ สำหรับ tier 7นะครับ นานนิดนึงนะครับ แต่ว่า damage ได้มาก็ค่อนข้างคุ้มนะ แต่ว่าเนี่ยครับ เท่าที่เห็นเป้ามันจะใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะคือเป็นปืน top อะ เจาะดีแรงแต่ว่าเป้ามันจะใหญ่นะครับความแม่นยำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูจากใน minimap นี่คุณเคอยู่คนเดียวเลยนะ เพื่อนตามมาห่างๆนะห่างมากด้วยนะ ตอนนี้ คุณเคก็มองข้างหน้าไม่เห็นใครก็ เดินลุยต่อครับ เฮ้ยจมน้ำครับพี่ <laughs> จมน้ำครับพี่ <laughs> ซ้ายหน่อยไหม นี่จะจมน้ำตายซะเปล่า ตอนนี้โดนนำไปแล้วนะฮะ ทางฝั่งทิศเหนือนี่เขา สู้กันตุ้มตามตุ้มตามน่าจะไปเล่นกันฝั่งนู้นกันเยอะนะ ฝั่งนี้ค่อนข้างโล่งเจอครับคันแรกครับ FV 304ครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วนะวิ่งอย่างเร็ว คุณเคกำลังโหลดอยู่แล้วก็ยังไงครับมองไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเรียบร้อยครับไม่พลาดครับ เป้าหกพอดีนะ ได้มา1คิวครับ นัดแรก1คิวไปเลยนะธรรมดาครับ สำหรับ อาร์ตี้นะสำหรับ FV 304ก็ เลือดค่อนข้างน้อยด้วยนะ คันที่2ครับเพื่อนกำลังไปปะทะกับโอนิอยู่นะครับแล้วก็คุณเคเดินอ้อมมาด้านหลังนะ ทางนี้ค่อนข้างโล่งนะค่อนข้างโล่งก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าโดนต้นโอ้โหมี FV 304คันหนึ่งอยู่นะต้องเก็บก่อนนะครับ ยิงมาแล้วด้วยนะครับยิงใครไม่รู้นะ ไม่น่าจะยิงคุณเคละไม่ได้ยินเสียงตูมเลย เรียบร้อยครับ2คิวครับ2นัด2คิว2คันนะ ด้านหน้ามี Crusader ครับทางซ้ายนะครับ นี่ก็น่าจะนัดเดียวแหละ เอ้า <laughs> เข้าแท็กนะ โอ้โห คือเป้าเราเห็นแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเน็ตมันช้าเนี่ยมันก็จะแบบ ยังไม่ถึงอ่ะเรียบร้อยครับแม่เสียดายฮะเสียเวลาไปนิดนึงนะ3คิวครับ ตบเด็กไปฮะไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ยากครับตบเด็กมาครับเจอกับโอนี้แล้วเล็งไปที่ท้ายครับ373นะฮะ มี T67 ยิงเข้ามาครับหลอยเข้ามาตอนนี้คุณเคหันหน้าเข้าหา T67 แล้วก็ ยิงเข้าไปที่ข้างๆของโอนี้ครับ381ครับอีกแค่3เหลือไว้ทำไมนะเพื่อนคิวไปแล้วครับเรียบร้อยครับ ได้มาครับ3คิวฮะถ้าได้โอนี้อีกคันหนึ่งจริงๆแล้วโอนี้ก็น่าจะตายนะเหลือไว้ทำไมแค่3นะ ตอนนี้คุณเคเดินกลับฐานครับ เพราะว่าตอนนี้โดนนำอยู่เยอะมากนะ7-12นะข้างคุณเคนี่เหลืออีกแค่3คันเท่านั้นมี IS ของคุณเคนะเชอร์ชิลแล้วก็ชินุไก่ ตอนนี้โดนถล่มแน่นอนนะเขาถล่มมาแน่นอน เห็นอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะเป็น E8 MCA3 E8 คุณเคค่อยๆเลาะมานะ สู้แบบ เดินเข้าไป ในกลุ่มนี้ไม่ไหวแน่นอนโดนลุมแน่ต้องเล่นระยะแบบนี้หาที่ซุ่มดีๆ SU85 โอ้โดนมา1นัดสแนปไปไม่โดนนะตอนนี้ต้องหาที่กำบังก่อนนะครับเอาตัวรอดก่อน แต่ก็ยังมีจอนอยู่1คันนะ M12 น่ากลัวด้วย M12 นี่แรงด้วยแล้วก็แม่นด้วยนะ ปราณีตเล็งครับแล้วก็คิวไปนะไม่มีปัญหาครับ4คิวครับ ตอนนี้เหลือแค่2คันนะสติฟฟัง M42 โอ้ย453แล้ว อีกคันหนึ่งจะเป็นเชอร์ชิลนะในทีมของเรานะครับ ในทีมของคุณเคสิตอนนี้เขาหลบไปหลังซากแล้วนะอ้าวเห็นแล้วนะโอ้โหรีบยิงไปนิดนึงนะครับเป้ายังใหญ่อยู่นะ เหลือคนสุดท้ายครับ1-7ครับตอนนี้1-7ครับ ตอนนี้สตีฟฟังเขาล่ออยู่นะคือรอให้เพื่อนเข้านะ เขาก็ล่ออยู่ คุณเครู้ทันครับหันมาทางด้านนี้ครับ ต้องเจอใครแน่ๆนะอ้าวมีคนมาแคปแล้ว E8 แน่นอนนะ แล้วก็ จอนลงนะ โดนเข้ามา ไปปลายนะไม่ได้ damage นะ T67 ครับจอดให้ยิงฮะ เรียบร้อยครับจอดให้ยิงลักษณะนี้เรียบร้อยแน่นอนนะ E8 มาแล้วครับ E8 แคปอยู่ด้วยนะครับ โอ้โหมากันลืมเลยนะ <laughs> มากันลืมเลยนะครับ สตีฟฟังก็ ต่อไปเรื่อยฮะตอนนี้คุณเคพยายามจะเก็บนะเก็บไม่ได้เอาข้างหลังมาอีกครับ T57 T1 ไม่ใช่ T57 T1 Heavy ครับ T1 Heavy แล้วก็ด้านนี้ T150 นะคุณเคเลือก T1 ครับแล้วก็ยังไงฮะ เข้าชนครับไม่ชนฮะไม่ชนครับเข้าด้านข้างด้านหลัง มุมกดไม่ได้ครับด้านหน้าก่อนครับคันนี้ครับแคปอยู่ฮะ เรียบร้อยครับโอ้โหไฟไหม้ดีนะเครื่องดับไฟออโต้ทำงานนะ T150 ครับ จะรอดไหมเนี่ยโดนลุมขนาดนี้นะ โอ้โหแล้ว T150 ยิงพลาดนะ โดนจอนอีกนะฮะตอนนี้ HP เหลือแค่6นะ มันจะรอดไปได้ยังไงครับ แล้วทำไมเขา <laughs> ยิงเข้าป้อมนะตรงนี้มีเนินอยู่นิดนึงนะเขาก็ยิงเข้าป้อมมันก็แข็งนะ ยิงไม่เข้านะครับ เรียบร้อยครับเหลือแค่2คันนะรอดมาแบบ โอ้โห รอดมาแบบไม่น่ารอดเอาคันสุดท้ายมาแล้วครับสตุกครับสตุก 3G ฮะ เดินมาให้ยิงนัดเดียวเรียบร้อยเลย คันนี้น่ากลัวสุดนะครับ M12 นี่ลงมาเฉียวๆแบบโดนนิดเดียวนี่ตายแน่นอนนะเพราะว่าเลือดตอนนี้เหลือแค่6นะครับ คุณเคนี่ไม่กล้าขยับเลยนะแต่ว่าตอนนี้คิวไป10คันแล้ว ไม่น่าเชื่อนะว่าจะรอดมาได้นะ รอดมาแบบปาฏิหาริย์มากเหลือแค่6นี้เอากันไม่อยู่เลยนะ IS ถามว่าแข็งไหมมันก็แข็งนะแต่ว่ามันก็แบบ ไม่ได้แข็งมากมายอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้ยิงไป 4,644 tier 7นะยิงไป 4,600 เกือบ 5,000 คิวไปแล้ว10คันนะ โอ้ นี่ผมเพิ่งจะดูพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะ ตอนนี้ HP เหลือแค่6การที่จะเข้ายิงจอน M12 นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องยิงโดนจังๆนะโดนเฉียวๆแค่แบบ แล้วนี่มันเป็นแพท 9.18 นะ รัศมีการระเบิดนี้แรงมากแรงมาก ตัดสินครับ1-1ครับ M12 นี่ HP เต็มแน่นอนนะขอแค่เฉียวๆเขาก็ชนะ ตัดสินแพ้ชนะกันเลยครับตอนนี้ เรื่องเวลาไม่ต้องห่วงครับเวลามีเหลือแบบถมเถฮะ คุณเคเดินเข้าไปที่ฐานของศัตรูแล้วนะครับหวังว่าจะได้เห็นตั้งแต่ระยะไกล เหมือนจะย่องเข้าไป แทบจะหยุดหายใจ ยังไม่เห็นใครนะ อยู่หลังบ้านหรือเปล่า หรือว่าอยู่หลังเนินตรงนั้น คุณเคออกซ้าย ออกซ้ายอ้อมดีกว่า พยายามจะแบบ เดินไม่ให้ชนอะไรนะไม่ชนต้นไม้ไม่ชนอะไรเพื่อที่จะแบบไม่ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าระยะการมองเนี่ย IS ดีกว่าแน่ แต่ก็ไม่เสมอไปนะเขาอาจจะเจอก่อนก็ได้เพราะว่าเขาพรางตัวดีนะ แล้ว IS พรางตัวต่ำกว่านะ ตอนนี้คุณเค อ้อมมาทางนี้ครับ คิดว่าเขาน่าจะอยู่หลังเนินนะตรงจุดที่ อาร์ตี้นี่ชอบไปซุกกันอยู่นะ ตอนนี้ถ้าผมไม่พูดอะไรนี่ทุกอย่างเงียบสงัดแน่นอนนะ ดนตรีก็ไม่มีนะ ได้ยินแต่เสียงนกวิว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  ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาครับ อย่างช้าๆ ไม่แน่ว่าเขาดักอยู่หรือเปล่า เจอแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ ลุ้นอยู่ตั้งนานนะ ในเกมนี้นี่ M แตกแน่นอนครับเล่นขนาดนี้นี่ M แตกแน่นอนนะ kill ไปทั้งหมด11คันเลยนะ ได้เอทังเกอร์มานะครับได้ Hand of God นะครับได้ Bruiser Duelist Fight for Effect นะครับ Shell Proof ได้เหรียญเยอะมากนะเหรียญเยอะมาก โคโรบานอฟก็ได้มานะครับโคโรบานอฟนี่ต้องเหลือคนเดียวแล้วก็ต่อสู้กับอีกทีมหนึ่งที่มีศัตรูมากกว่า5คนนะแต่เมื่อกี้เท่าที่ผมนับเนี่ยตอนที่คุณเคเหลือคนเดียวเนี่ย ข้างเขาเหลืออีก7คันนะ1-7นะครับไม่ธรรมดาเลยนะชนะมาได้แล้วแบบเหลือ HP อยู่แค่6นะครับเหรียญต่อมาเป็น ดูมิสลูอ่านผิดขออภัยนะฮะเป็นเหรียญที่ คิวอาร์ตี้ได้3คันนะครับ อันนี้เป็นภูมิวิดโดนะครับก็คือ คิวได้มากกว่า10คันขึ้นไปนะครับไม่ได้ได้กันง่ายๆนะคันนี้นะเหรียญนี้นะ High Caliber ครับแน่นอนครับสปาร์ตันนะเพราะว่าเหลือเลือดน้อยกว่า 10% นะเหลือเลือดแค่6นะแล้วก็โดนยิงอย่างน้อย1ครั้งแล้วไม่เข้าเนี่ยจะได้เหรียญสปาร์ตันนะครับกำแพงเหล็กครับแล้วก็ Top Gun อย่างแน่นอนครับได้เงินมา 57,390 นะครับค่าประสบการณ์ 1,874 นะครับ คุณเคนี่ใช้ชื่อในเกมว่า KKXX นะฮะอยู่แคน EOBRT นะครับ ก็ เนี่ยครับเหรียญเยอะมากนะเหรียญเยอะมากจริงๆนะ แล้วก็ damage นะเกือบเกือบ 5,000 เลยนะ 4,994 นะโอ้โห tier 7 IS นะยิงขนาดนี้โหดมากนะ kill ไปทั้งหมด 11 คันนะ ค่าประสบการณ์เพียวๆ 1,874 นี่สูงมากเลยนะสูงมากเลย ยิงไปทั้งหมด 19 นัดนะเข้าเป้า 17 เจาะเกราะ 16 นะครับ damage รวม 4,994 บล็อกไป 1,385 assist ไปอีกนิดนึงนะ 308 นะครับเงินที่ได้มา 57,000 นะฮะหักค่าซ่อมไป 8,405 นะครับค่ากระสุนใช้ลูกทองไปด้วยนะเท่าที่เห็น หักไป 42,125 แล้วก็ยุทธปัจจัยใช้ไปอันหนึ่ง 3,000 นะเหลือเงินมาใช้ 3,860 นะครับเรื่องเงินไม่ต้องไปหวังนะโอ้โหแต่ดูผลงานนี้ยอดเยี่ยมมากนะนานๆก็จะได้เห็นแบบนี้อีกแล้วนะวันนี้ก็เอามาฝากกันขอบคุณคุณเคด้วยที่ส่ง replay ดีๆมันๆแบบนี้มาให้เราชมกันนะครับสุดท้ายนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
You're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.